มาค่ะทุกคน เราจะมาเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกกันนะคะ มาที่ชื่อผลิตภัณฑ์อ่ะวันนี้ครูฟ้ายกตัวอย่างผงซักฟอกปังๆแล้วกันนะคะ ผง ซักฟอก ปังปัง หมวดหมู่ อ่าหมวดหมู่ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านของใคร ตรงกับหมวดหมู่ไหนก็ไปเลือกดูนะคะ อ่าของครูฟ้าก็เครื่องมือและอุปกรณ์เสริมสำหรับการซัก อ่า จะไม่มีน้ำยาซักผ้านะคะครูฟ้าก็จะเลือกเป็นถุงซักผ้าค่ะ แล้วแต่ใครจะเลือกเนาะ อ่าสำหรับใครที่มีแบรนด์แล้วนะคะถ้าเราอ่าพิมพ์แบรนด์ไปค่ะแบรนด์ที่เราทำอ่ะถ้ายื่นเอกสารผ่านแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะให้เราเลยแต่ถ้าของครูฟ้ายื่นเอกสารยังไม่ผ่านนะคะครูฟ้าก็จะอ่ากดไปที่ไม่มีแบรนด์ก่อนนะคะอ่า แล้วเราก็ เพิ่มรูปภาพนะสิ่งที่เราต้องเตรียมก็เราต้องอมีรูปภาพและคำอธิบายไว้นะคะคำอธิบายเรา copy ไว้เลยนะคะเพื่อที่จะรวดเร็วสำหรับการกรอกเนาะก็ ว่าเราจะขายอะไรเราก็ อ่ะอย่างของครูฟ้าเตรียมรูปภาพไว้แล้วนะคะครูฟ้าก็กดได้เลย อ่ะเราก็กดค้าง เราสามารถเพิ่มรูปภาพได้เก้ารูปนะคะ เราก็กดเลย แล้วก็เปิดค่ะ อ่ะหน้าจอดำๆนะคะเราต้องย่อนะคะ เราต้องย่อหน้าจอ เพราะอะไรเพราะเขาจะให้เราครอปนะคะบางทีรูปที่เรา อ่าเลือกมานะคะอ่ะอันนี้ครูฟ้าเลือกผิดก็ อ่าสามารถนะคะยกเลิกได้อ่ารูปไหนที่เลือกผิดเราก็ยกเลิกได้นะคะ อ่าแล้วเราสามารถนะคะ เลื่อนรูปที่เรา จะให้มาขึ้นหน้าปกได้นะคะเลื่อนเลื่อนสลับกันได้เลยว่าเราอยากจะให้รูปไหนอยู่อ่าตรงไหนนะคะเราเลื่อนได้เลย อ่านะคะ เพิ่มได้เก้ารูปนะคะแล้วอีกต่อมาคำอธิบายผลิตภัณฑ์ค่ะครูฟ้าก็ได้คัดลอกไว้แล้วนะคะวางได้เลย อ่าวางได้เลยนะคะคำอธิบายผงซักฟอกปังๆนะคะอ่าตามข้างกล่องเลยครูฟ้าเอาที่ข้างกล่องมาพิมพ์ใส่เลยนะคะวิดีโอ อ่าถ้าเรายังไม่มีเราก็ยัง วิดีโอได้ยี่สิบเมกนะคะทุกคนก็ ใครทำวิดีโอแล้วสามารถเพิ่มลงได้เลยแต่ครูฟ้าแนะนำถ้าเป็นสินค้าใหม่บางทีเราผ่านก่อนแล้วเราค่อยมาแก้ไขทีหลังนะคะเพราะว่าลงน้อยๆก่อนเพื่อที่ข้อมูลน้อยเขาก็จะอนุมัติเร็วนะคะ แล้วมาที่ชื่อตัวแปรนะคะ ชื่อตัวแปร อ่าครูฟ้าขายเป็นกล่องนะสินค้าก็จะเลือกเป็นกล่องนะคะ อ่า กล่อง ข้อมูลการขายเป็นกล่องแล้วก็ตัวเลือกนะคะ ครูฟ้าลงแค่หนึ่งกล่อง อ่ะไม่ยอมเปลี่ยนให้นะสีนี้ หนึ่งกล่อง อ่าถ้าอ่ะเราจะเพิ่มรูปก็ได้นะคะเพิ่มรูปหนึ่งกล่อง เพิ่มรูปหนึ่งกล่องตัด โอเค เสร็จแล้ว เพิ่มรูปภาพ แล้วเราก็แล้วเรามาต่อกันอีก อี พี ที่ห้านะคะสำหรับเพิ่มราคาสินค้าและขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ครูฟ้าแม่มดออนไลน์